สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินในต่างแดน วันนี้ดีใจหลายได้ออกป่าได้ออกมาหาผักมีกี่ใบ ตอนนี้ย่าดาวก็มาสำรวจป่าหาเก็บผักป่าจ้ะ มีผักป่ามีอะไรเรื่องตอนนี้ก็ ต้นหอมยังไม่เห็นแต่ตอนนี้ย่าเห็นดาวเห็นอย่างนึงเลยจ้ะมาดูกันมาจ้ะมา นี่ย่าเตรียมมา ก็คือ มีดจ้ะ ตะกร้าน้อยหอยซอกย่าดาวจ้ะ นี่จ้ะ หญ้าเลดี้ได้แล้ว หนึ่งอย่างวันนี้ นี่จ้ะหญ้าเลดี้งามๆนี่ ไหนนอนอ่อนเก็บพอไปอันก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันจ้ะเนาะมา นี่จ้ะพี่น้อง มันก็ยังไม่ทันยาวดอกจ้ะแต่ก็ พอได้กินก่อนให้พี่น้องดูก่อนเนาะจ้ะเนาะเก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้ะ นี่ คือหญ้าเลดี้ นี่จ้ะนี่นี่ นี่กอใหญ่มัน มันยังไม่ทันยาวจ้ะตอนนี้เก็บไปพอได้ ให้พี่น้องดูดาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คัดเอา พอได้ไปกินก่อนจักหน่อย อยากกินผักป่ามานานแล้วพี่น้องเอ้ย ผักป่าเก็บผักป่าเด้อ พี่น้องนี่คือหญ้าเลดี้จ้ะ สรรพคุณ ทางยาเพียบเลย ค่อยๆตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ พอได้ไปกินจักหน่อยก็เอาจ้ะนี่ โอ้ยดีใจสุดๆเลยออกป่าออก โคกออกทุ่งออกตาหาของกินเลยพี่น้องเอ้ยจ้ะ ดีใจหลาย ได้ลงทุ่งลงท่าหาของกินพี่น้อง จ้ะ ใส่ตะกร้าลงไป มาเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน้อยนึงจ้ะ ไปกินจักหน่อยนึงแล้วจ้ะเนาะ หญ้าเลดี้นี่มีสรรพคุณมากมายเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นทั้งผักป่าเป็นทั้งสมุนไพร ดีสำหรับลูกผู้หญิงของเราจ้ะ โรคเอ ริดสีดวงทวาร ผู้ชายก็กินได้ริดสีดวงทวารเนาะจ้ะ ยังมดลูกเราเนี่ย หย่อนคอยหรือไอ้นั่นกระชับมดลูกได้จ้ะ กินสามารถกินสุกได้กินดิบได้ไปจิ้มส้มตำก็อร่อยพี่น้องยาเลดี้นี่ เป็นยาสมุนไพรช่วยในเรื่องของเอ สำหรับผู้หญิง กินจะกินสดๆ หรือจะปรุงอาหาร หรือจะมาจิ้มส้มตำ จิ้มน้ำพริก หรือจะเป็นไอ้ทำชาดื่มก็ได้ สรรพคุณช่วยในด้านห้ามเลือดรักษาการอักเสบทุกอย่างจ้ะ แล้วก็แก้ปวดประจำเดือนพวกวัยทอง แต่เขาบอกว่าอย่าให้กินยาวและกินมากจ้ะ ใช้กินจักระยะหนึ่ง ห้าวันเจ็ดวันก็หยุดค่อยกินใหม่ เขาไม่ให้กินปริมาณมากนะ มันก็มีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษเนาะจ้ะของทุกอย่าง นี่ย่าดาวเก็บมาเก็บนี่ก็คือว่าย่าดาวก็รักษามดลูกเจ้าของแล้วจ้ะ ลองปลูกไผ่เจ้าของอยากกินอ่อนๆ มันเพิ่งขึ้นใหม่จ้ะ อยากกินก็ออกอยากมาสูดอากาศได้ข้างนอกพร้อม ก็เลยออกมาเดินเล่นกันมาเก็บไปกินจักหน่อยเพราะมันนั่นโรคภัยไข้เจ็บแล้วมันมากเนาะจ้ะ ที่รอให้มันยาวมันก็ไม่ได้ออกมาง่ายก็มีโอกาสก็ออกมากินก่อนจ้ะ หากินกันไปก่อน พี่น้องก็ลอง search ดูใน Google เด้อจ้ะ สรรพคุณหญ้าเลดี้ ภาษานอดก็มารีโคปาว่างั้น ย่าดาวก็อาจจะออกเสียงไม่ถูกเด้อจ้ะ พี่น้องก็ search หาเอาจ้ะ ภาษาไทย เอ่หญ้าเลดี้ ลองมากินสรรพคุณเยอะแยะจ้ะ ก็ลองหากินเอง เป็นทั้งผักเป็นสมุนไพรได้พร้อมจ้ะพี่น้อง รสชาติของหญ้าเลดี้เนาะจ้ะ จะออกฝาดฝาดหวานมันๆจ้ะ กินกับส้มตำอร่อย ยอดอ่อนๆกันนี่ยิ่งแต่อร่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พอได้กินนะพี่น้องเนาะ ย่าดาวได้เก็บผักแล้ว ได้เก็บของป่ากินแหละ ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เลยจ้ะ ได้ออกมานั่งข้างนอกได้ก็ดีใจเด้นะเก๋ได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกพี่น้องเอ้ย สดชื่น สดชื่น หายใจเต็มปอดเลย หน่อยๆนี่ก็ปิดก่อนเลยจ้ะพี่น้อง มันอยากกินแล้วจ้ะ แล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันก็ได้หลายขั้นเลยเด้นี่จ้ะ เดี๋ยวเดินดูอีกเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เป็นวันแรกและครั้งแรกของปีหกสิบสี่ที่ย่าดาวได้ออกนอกบ้านและเดินเล่นนอกบ้านอย่างสบายใจ เพราะว่ามีแดดแล้วหมดหิมะแล้ว หิมะเหลือแต่ว่าละลายบนยอดภูเขาแต่พื้นป่าพักก็หมดแล้วจ้ะ ได้ออกมาสูดอากาศนอกบ้าน หลังจากที่อยู่แต่ในบ้านสี่ห้าเดือนช่วงหิมะตก แล้วก็มาเจอพิษโควิดระบาดอีกพี่น้องไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ไปเยี่ยมเพื่อนก็ไม่ได้ แต่ขนาดมาเก็บยาเลดี้นี่ก็ชวนเพื่อนมาก็ไม่ได้เดี๋ยวจะผิดกฎผิดระเบียบก็อีก เดี๋ยวจะว่าไม่เอ่อทำตามกฎเนาะจ้ะ ก็เลยต้องออกมาสองเท่า มาสูดอากาศพี่น้องเอ้ยนี่นะจ้ะ งามแม่ยาเลดี้ ไปพี่น้องเดินหาต่อกันจ้ะไปหาไปเรื่อยๆไปทางนี้จ้ะ นี่คือบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขล้วนๆเลยจ้ะนี่ วันนี้คือว่าประเดิมแล้วจ้ะวันนี้ได้ใส่หมวกได้ใส่ชุดหาเห็ดหาผักหาของป่าแล้วพี่น้องนี่ เตรียมพร้อมแล้ว ดีใจหลายได้ ตะกร้าน้อยหอยซอกพร้อมดูเถอะ ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ย ได้เดินทางได้ออกมาหาสูดอากาศได้หาผักหามีกิน มาเด้อจ้ะ ความสุขล้วนๆมามามาไปละกัน หาของกินไปละกันดูหนาดูมีอะไรกัน นี่ผักในนี่ก็กำลังขึ้นนี่ หญ้าเลดี้อันนี้ นี่คือหญ้าเลดี้จ้ะนี่ เอามีดปาดเอาเนาะ นี่ก็พอได้เวลาได้หายเหนื่อยไอ้หายหายหิวเนาะจ้ะ นี่ จ้ะ ตัดขาตัดอันออก ก็ได้ไปแล้วป้ายหนึ่งเวลา นี่จ้ะ อีกยอดหนึ่ง โอ้ยฝุ่นกรอบเลยยอดนี่ นี่คือแดงๆนี่จ้ะ โอ้นี่ยับไม่เกี่ยงนี่ นี่จ้ะอันนี้ก็คือ คือที่ยอดแต้วติ้วฝรั่งล่ะพี่น้องนี่อันนี้จ้ะ มันใหญ่กว่านี้ก่อนตอนนี้ดูไม่ออก ไม่อยากเก็บก็คิดว่าใช่แหละจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ แดดส่องหน่อยเนาะจ้ะเนาะนี่ มันก็จะไม่ชัด นี่จ้ะ <laughs> หญ้าเลดี้สรรพคุณ ยอดเยี่ยมเลยจ้ะพวก มดลูกไม่ดีพวกเอริที่ดวง กินได้จ้ะแต่จะไม่ให้กินนานพวกสรรพคุณของเขา นี่จ้ะพี่น้อง นี่เขาจะขึ้นอย่างนี้แหละจ้ะ แต่มันตอนนี้ไม่เห็นหญ้าเลดี้แหละนี่ แล้วก็ทั้งนี้ก็เป็นทะเลจ้ะ ทะเล แต่เราเดินหาเห็ดหาอะไร หาไก่หาผักหาอะไรเห็นเลยน้ำซัดขึ้นสลายทะเลขึ้นมานี่พี่น้อง เราก็เดินหาต่อเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ต้นหอมไม่ทันขึ้นขึ้นแต่หญ้าเลดี้ ก็เอหญ้าผักอย่างอื่นหญ้าอย่างอื่น เราก็เดินดูไปเรื่อยๆก่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะ อันนี้อาจจะเป็นอะไรเนี่ยยังไม่รู้จ้ะ โอ้ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันก็มีไอ้ มดหิมะเริ่มมี ไอ้ ผักมีกี่ใบของโคกของป่าให้ย่าดาวได้หาได้สูดออกมาสูดอากาศ แดดส่อง ย่าดาวก็ให้ดูบรรยากาศอีกกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คือบรรยากาศตอนนี้ มีเวลากันนี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วจ้ะ หลานเลิกเรียนแล้วก็มาละ จ้ะ ออกมาสูดอากาศก็ย่าดาวกันเด้อจ้ะ อากาศบริสุทธิ์ ดีใจหลายหลังจาก อยู่แต่ในบ้านมาห้าหกเดือนเลย ไม่ได้ไปไหนมาไหนแต่เขาเนาะแค่เริ่มหนาวก็อยู่แต่ในบ้านเลย ทีนี้มาเจอโควิดระบาดอีกก็ไม่ได้ไปไหนก็ยิ่งต้องงุนงิด นี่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 เห็นละหญ้าเลดี้พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะหญ้าเลดี้ นี่อีกจ้ะ ตัดตรงนี้ก่อนเนาะ วันนี้ย่าก็ไม่ทันย่าดาวจะไม่เอาไปมากเลยจะเอาแค่มาทดสอบให้พี่น้องดูก่อนเฉยๆ ไปกินแค่น้ำพริกจักหน่อยก่อนนี่ มันอยู่ติดทางแล้วก็ นั่นแหละมาทดสอบมันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะจ้ะ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหลุดหมด โอ้ย กล่องค่ะกล่องกันนักดาจ้ะ พี่น้อง ดีใจก็ย่าดาวไหมพี่น้อง ได้พาพี่น้องออกมาหาแล้ว ไม่ได้เฮ็ดก็ได้ ผักป่าเนาะจ้ะเนาะผักป่านอร์เวย์เด้อจ้ะพี่น้อง ของฟรีจ้ะ ของฟรีของฟรี มารับอากาศบริสุทธิ์ เก็บผักฟรีของฟรี อีกอันนี้ เก็บอันนี้แล้วก็พอเถอะ มันหนักกล่อง นี่ก็หญ้าเลดี้เด้อจ้ะ นี่เริ่มขึ้นแหละแต่หอมยังไม่เห็นจักต้นเลย หอมยังไม่ขึ้นจักต้นโอ้ยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้คืองามพี่น้องเอาสักก้อนเนาะจ้ะเนาะนี่ มีดปาดเอาสักก้อนจ้ะ โอ้ย หนักกล่อง หนักขากล่องจะหนักกล่อง นี่จ้ะ นี่ใส่ไป โอ้ยใบไม้ไม่ไรเดี๋ยวค่อยเก็บออกตรงนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะ กดสั่นกระดิ่งไว้เด้อจ้ะพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาว มารอลุ้นกันจากคลิปต่อไปนี่ย่าดาวที่พาลงทะเลที่ มีอะไรให้ชมกันจ้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จ้าขอบคุณจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า